ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักของพี่กิ๊กทุกคน วันนี้นะคะพี่กิ๊กมีท่าออกกำลังกายมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาบางคนเนี่ยเป็นนักกีฬาเนาะแล้วก็บอกพี่กิ๊กมาว่าพี่กิ๊กหนูเคยเป็นนักกีฬานักวิ่ง หรือบางคนเต้นบัลเล่ต์แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ขาใหญ่น่องใหญ่จากกล้ามเนื้อมันเป็นแบบน่องแข็งๆเลยพี่ลดยังไงดีท่านี้เลยที่พี่กิ๊กจะแนะนำต่อไปนี้คือท่าที่ช่วยในเรื่องของอาการคลายกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย ไม่ว่าหนูจะออกกำลังกายอะไรก็ตามแต่จะกระโดดเชือกเต้นแอโรบิกจะวิ่งหรือจะทำอะไรก็ตามแต่พี่กิ๊กอยากจะให้ท่านี้เป็นท่าปิดท่าสุดท้ายที่น้องๆควรจะต้องทำทุกคนไม่ว่าหนูจะกล้ามจะมีกล้ามเขาเรียกว่าอะไรกล้ามน่องหรือไม่มีกล้ามน่องก็ตามแต่พี่กิ๊กอยากให้ทำทุกคนนะคะเพราะว่าอะไรท่านี้มันจะช่วยในเรื่องของของอาการคลายกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันช่วยในเรื่องของการลดน่องที่ใหญ่จากกล้ามเนื้อด้วยทำยังไงง่ายมากเนี่ยนั่งเหยียดขาตรงสองข้างแบบพี่กิ๊กแบบนี้นะคะแล้วก็เอามือทั้งสองข้างพยายามแตะปลายเท้าของเราให้ได้มากที่สุดครั้งแรกอาจจะไม่ถึงแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะถึงเองนะคะก็พยายามไปเรื่อยๆก็จะถึงเอาลองดูนะคะเอาหนึ่งสองสามแตะเลยปึ๊บ นี่นะคะ ถ้าครั้งแรกยังไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะเราอาจจะอย่างนี้ก็ได้เอานับเป็นนับเป็นสเต็ปหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะจะสักสิบพี่กิ๊กแนะนำสักยี่สิบมันจะแบบมันจะตึงไปหมดเลยนะช่วงขาตรงนี้มันจะตึงไปหมดเลยนะคะแล้วก็พอพอสมมุติครั้งสุดท้ายแล้วยี่สิบแล้วนะหนูพยายามเกร็งเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเอามือแตะให้ได้มากที่สุดนะคะ แตะค้างไว้แบบนี้มันจะรู้สึกขุยตึงจนแบบขุยพี่กิ๊กมันตึงไม่ไหวอะหนูพยายามฝืนนะลูกมันจะดีมากๆเลยนะคะต่อกล้ามเนื้อของเรามันจะช่วยคลายเส้นยืดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ช่วยลดน่องใหญ่ที่มันมันใหญ่จากกล้ามเนื้อเราอะนะคะ ท่านี้ดีมากพี่กิ๊กทำทำทุกครั้งหลังจากวิ่งนะคะ หรือว่าออกกำลังกายอะไรก็ตามแต่เนี่ยทำได้เลย อ่ะนี่แหละง่ายๆลองทำตามดูนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่ มีปัญหาในเรื่องของน่องใหญ่จากกล้ามเนื้อหรือว่าปวดเกร็งหลังจากการออกกำลังกายท่านี้ดีมากๆลองทำตามดูด้วยนะคะเด็กๆยังไงพี่กิ๊กฝากไว้ด้วยละกันถ้าครั้งหน้าพี่กิ๊กจะทำท่าแนะนำออกกำลังกายอะไรอีกหรือว่าแนะนำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะคะใครรักใครชอบ subscribe พี่กิ๊กด้วยฝากคำถามไว้ได้เหมือนเดิมพี่กิ๊กก็จะค่อยๆอ่านทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ตอบแล้วก็แน่นอนพี่กิ๊กคอยอ่านรีวิวจากน้องๆอยู่นะคะว่าพี่กิ๊กหนูลดได้กี่กิโลแล้วเอวหนูลดไปกี่นิ้วแล้วพี่กิ๊กอ่านทุกวันพี่กิ๊กดีใจมากเลยนะคะยังไงส่งกันเข้ามาได้นะวันนี้พี่กิ๊กลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย